สวัสดีครับ มื้อนี้มาแจกสูตรคือเก่าเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นสูตรหวยลาวเนาะ หรือว่าตำลาวเนาะครับเนาะ เป็นสูตรเด่นบนล่างเนาะครับเนาะ หลัก 10 ล่าง บางเทื่อก็มาบน บางเทื่อก็มาล่างเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ เอาสิเอา 6 มาเนาะครับเนาะ เนาะครับ 6 มา 6 มาก็ได้แล้วเนาะครับเนาะ 6 บวก 1 เนาะครับ เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 เนาะครับเนาะ 7 บวก 2 เป็น 9 เนาะครับ 9 บวก 2 ได้ 1 เนาะครับเนาะ 1 2 3 4 เนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ มันจะมา 4 กับ 3 เนาะครับเนาะ เป็นหลัก 10 เนาะ คันมาข้างล่างเนาะครับ นี่เนาะครับ นะครับ หลัก 10 ล่าง เห็นบ่ครับ บางเทื่อก็มาบน นี่ชุดนี้มาบน เพราะว่าใส่ได้บนล่างเนาะครับเนาะ นะครับ นะครับ นี่ เอาหลักพันมาบวกเลยเนาะครับเนาะ หลักพันคือหลักศูนย์นี่นะครับ 0 บวก 1 ได้ 1 เนาะครับ 1 บวก 2 ได้ 3 เนาะ 3 บวก 2 เป็น 5 เนาะครับ นะครับ 5 ก็ได้ไป 5 6 7 8 เนาะครับ ให้มันได้ 1 2 3 4 5 6 เนาะครับ เจ็ดโตเนาะครับ หกเจ็ดโตเนาะครับ เป็นหลัก 10 บนล่างเนาะครับเนาะ มาทั้งบนมาทั้งล่างเนาะครับเนาะ นี่ก็ยังมาเนาะครับเนาะ นี่หลัก 10 มา มา 4 เห็นบ่ครับ มาบน บางเทื่อก็สิมาล่างเนาะครับเนาะ เกียงสีนี่เนาะครับ เห็นบ่ มาล่าง 6 มาล่างเนาะครับเนาะ สลับกันมาเนาะครับเนาะ แต่ละงวดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาให้หลักหน่วยเนาะครับเนาะ เอาประกบกันได้เนาะครับเนาะ หลัก 10 บนล่าง หลัก 10 ล่างก็ได้ หลัก 10 บนก็ได้เนาะครับ มา สิมาหนึ่งตัวหรือว่าสองตัวเนาะครับเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะครับเนาะ สร้างมาเพื่อความบันเทิง บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อครับ